พระสององค์นี้ของลูกพี่ที่มาจากราชบุรีนะครับ บอกว่าต้องเข้ามา ที่กรุงเทพทางถนนพระรามสองประจำเลยแวะมาหาวันนี้นะครับพร้อมพระเลี่ยมทองสององค์ ผมแกะชั่งน้ำหนักเบื้องต้นได้ 5.38 กรัมนะแต่เดี๋ยวหลอมแล้วชั่งอีกรอบนะครับน้ำหนักจะลดลงนิดหน่อยนะครับด้วยคราบสกปรก โดนไฟเผาไปทำให้ทองสะอาดขึ้นนะครับน้ำหนักก็จะลดลงนิดหน่อยนะครับถามว่าไปลองตีราคามาบ้างหรือเปล่าบอกไปตีราคาร้านทองที่ราชบุรีมา สององค์ตีให้ 3,500 เลยนำมาหาผมวันนี้ด้วยหวังว่าจะได้มากกว่านี้นะครับได้มากกว่า 3,500 นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมดูแล้วมันก็ต้องได้มากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าจะได้มากกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูแล้วก็ไม่เลยราคาดูแล้วช่วงนี้ราคาดีมากเลยครับบาทละ 40,000 กว่านะฮะ มาขายช่วงนี้ก็ท่านก็ จะได้ราคาที่ดีนะครับยินดีครับเพราะว่าร้านผมจะได้เป็นทางเลือกของใครต่อใครหลายๆคนที่จะได้มา ทองราคาดีฮะราคาทองที่สมเหตุสมผล กับทองของตนนะครับอย่าลืมนะครับว่า ก่อนมาขายกรอบพระนี้ของ ท่านก็เคยเป็นของรักของหวงนะครับ หากไม่จำเป็นเขาคงไม่มาล้อมขายนะครับ นี่เมื่อมาถึงร้านผมแล้ว ผมรับรองว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ อย่างน้อย ให้ท่านพอใจให้ได้มากที่สุดครับไม่มีการหลอกล่อหลอกซื้อหลอกอะไรนะ หรือว่าอ้างเรื่องน้ำหนัก น้อยหรือว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีแน่นอนนะที่ร้านเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่าน ทองของท่านจะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ทองทุกชิ้นนะครับว่าเครื่องเอ็กซเรย์ทองเราอันนี้เครื่องนี้นะเป็นเครื่องทันสมัยเทคโนโลยีของเยอรมันนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์ทองที่แม่นยำสูง ท่านจะได้เงินกลับไปสมกับทองของท่านนะแน่นอนนะฮะ เหมือนเคยครับ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์เอาให้แน่ๆกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆไม่ขาดตอนนะครับ หากมาที่ร้านผมยินดีต้อนรับนะครับ ราคาทองวันนี้นะครับบาทละ 43,950 บาท 44,000 ครับขึ้นแล้วนะเงินเมื่อกี้ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ 75% นะครับ ตกกำละ 2,164 บาท น้ำหนักรวม 5.35 กรัมได้เงินรวม 11,581 บาทนะครับ หากไป 7% ของทางร้าน 810 บาทเหลือ 10,771 บาทนะดูราคาแล้วลูกค้ายิ้มน้อยๆครับ แสดงว่าก็คงจะพอใจนะครับ ผมอยู่ร้านทุกวันนะครับ